บรรยากาศทีมงานนะคะ
เนี่ยคือไม่เหลียด
พี่โก้นะคะ วางงานเหรอวะ
วางแล้วครับ
เออวางเลยแต่ใจว่า
นี่นี่คือ เล็กวัด
ว่าเบิร์ด
กันนะ
หาเลี้ยงมาบอก
เต็มที่
นี่หาซอยจูใช่ยังไหม
ยางองค์ ยางตอก
มึนครับ
เป็นจริงโกนจริงนะ
ถ้าสมัยใหม่นี่ซักไล่พร้อม
มาเรียกมากกับสอบมวย สามสุ่มสี่สุ่มกับเบื้องหนังเดินมากับให้ชิดไปซื้อเนื้อมาจุ
โอ้มือกีตาร์
บวชมาสักสามสิบพรรษา
ปั๊มจะทำอะไรจะอาบน้ำทำอะไรเนี่ย
ตรงไหนล่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี
ยูทูบเบอร์ไลน์ครับมัน
หลายหลายหลาย
ต้นกันระบาดนะ
ไอ้น้องโฟก็มาเข้าฉาก เขียวเขียวเขียว
อันนี้มาเป็นผู้กำกับเหรอคะ
ว่าครับมาเบิ่งคนซื้อ
อืม <laughs> ทำหน้าที่อะไรนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งนะ อันนี้โกนจริงเลยวะ
ใส่ไม่ใช่ยังไป
โอ้ยเสียงกดไม่ใช่เสียงเขา
โอ้ย
ว่ามันเรากดให้มัน
ขึ้น
บรรยากาศเสียงนะ
พวกมากยากโกนยากโกนดังดังให้ขึ้นว่าเก่าบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยเขาไว้บอกว่าเขาจะขึ้น
เพิ่นว่ามันบอกเขา
ฮะเขาท่วงตามนี่เรากดดังอยู่เลยไอ้อย่าว่าเราคอยแต่ว่าดังดัง
ขวานี่มันไม่นอนกวนนะครับขวาขึ้นนี่
มันกดแล้วห้องเอา
ขวานี่นอนทำหลวงขึ้นนี่นอนทำหลวง
ห้องเอา
โอ้ยมันไงมันกวนแน่
โอ้
ยขึ้นตั้งแต่ตัดขึ้นว้า เสียงกันโอ้มันเป็นดุริยางค์ เป็นวงดุริยางค์ เจ้าของอยู่กลางที่ตายฮะ
แล้วน่าจะเริ่มประมาณสายๆเที่ยงบ่ายนะคะต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะทีมงานมา
ได้น้ำบ่ได้อาบ
รถเยอะมากเลย
ตายเสียงกันโอ้ตาย เห็นแล้วเดี๋ยวผมไปนอนบ้านมาแน่ แรกนอนบ้านโอ้ย
อยู่อะไรแล้ว
คือผมมีโอกาสได้ฝันเลย นิมิตนิมิตหมายของฝันน่ะผู้สาวกำลังจะย่างเขาสิข้าตื่นเสือแล้ว
ที่จอยของเรานะคะ ที่จอยของเรานะคะ มาเป็นผู้จัดการ
จะยากรู้ไหม
ตั้งเป็นตั้งปั๊มแม่
คนน้องก็ข้างนี้คนขี้ข้าน
โอ้ยมีอยู่นี่หมดเท่านี้
ชุดเพื่อนอยู่
ผู้ชายตัวที่ไหนเนาะ วันนึง อายุ
ช่องอาโฟร์ตี้ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรถสองแถวกำลังมา
ฮะ
เสียงเสือนอน
เอาส่งเขาไปทำไม
นักศึกษาขึ้นรถสองแถวมา
อ๋อ
ให้กันกับเป็นบาท
อ๋อ
ถ่ายกันสัมผัสกันเนาะ สัมผัสกันเนาะ อะไรของมึง
หัวมันเขาออกที่กันนั่นนี่
ยกกล้องอันนั้นมา ยังเอ๊ะอีปอบดีว่านี่
ลีลาวดีมาหา
เรียบดี
เออ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ พันสามพันสามพัน
ปู ไปไกลเลยเอ๊ะ อะไรมาจากมือแล้วค่ะ
มาตั้งแต่วันที่อ่าปฏิปฏิปฏิเจ็ดนะ
อืม
ไอ้อีเหมืออีนี่ก็เหมือประมาณวันที่ วันที่สิบสี่อีเหมือบ้านแล้วจะขึ้นเมืองเลยต่อ
อ๋อ แล้วไอ้ไอเล่นบทยังนี่รับบทเป็นอะไรคะ
ที่แรกเขาจะเป็นพระบ่เรียน
บริ
อย่าง
ผู้นี้มาเป็นพระแท้จ้ะ
อย่างอุ้มบาทแล้วมันต่ำพุ่ง
นี่เอ้าก็อุ้มอยู่แม่นบ่
อุ้มแล้วยังได้ถือบาทสองหน่วย
ถึงจ้องเด้อถึงจ้องเด้อแท่นแท่นถึงจ้องถึงจ้อง
มันนี่ก็จะเห็นทำไม
นี่นี่นี่ถูกต้องนะครับเด้อลงอยู่รถมาให้มีพญาผู้หญิงมันลงจะบักเสือ
ผู้งามเนาะเสมอเนาะ อีมึงเอาผัวเนี่ยตั้งแต่เรียนก่อน
บอบอบอเรียนอยู่เรียนอยู่
เอาผัวบอกกอกกูเออ บอกกอกกูสาวบ่ได้
เจ็บบ่เจ็บบ่
ถามอ้ายผิดเจ็บพอ
อ่ะเจ็บบ่
ถามจะมาถามผม
ที่หลายล้าน
ที่นอด
อืมคือเก่า
ไม่แดงพ่อจ้อยสบายดี
ผู้นี่แม่ผู้ถือกล่อง
ถามทำไมเธอสบายดีอยู่ลูกเธอดูสวยอยู่แล้ว
มึงคือมึงคือนี่
เดี๋ยวเรา
เมื่อนี่ถ่ายคลิปไปเด้อ
ได้ค่ะได้
ถ่ายคลิปไอ้ ยันแฟนคลับจะมาไอ้
ได้
ทุ่มแฟนคลับเด้อ
เออ
มันตัวสีน้องกูเด้อ บ่ได้เขาเรียนสือจบก่อน เอาผัวก็เรียนประกอบกูสามบรถ
เออ
เมื่อวานนี่
แต่
เขียว
เอามาเลย
กินอะไรเขา
ยัง
อยากกินมันกี่วัน
เอาเบียร์มาเลยยังมือสองส่งมา บินละห้าพันสี่พัน
ที่มา
เฮ้ยฉากพระจะถ่ายตอนนี้เลยเหรอ
ยังไล่ขึ้นตึงได้หนึ่งสี่พันเด้อห้าพันเด้อห้าพันสอง
มันเร็วเกินไป
ก็มาแล้วนะคะ ทีมงานเรามาแล้วนะคะ
เรียบร้อย
สั่งเหยียบ
ก่อน
สั่งเหยียบเอา
ว่าผมก่อนนะ
มาแล้วหาตะเวียนไร
ใครเข้าห้องน้ำอ่ะ ไป ที่ก่อนไหม
เอียงนะ
หาไฟแช็กบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาได้กี่วันแล้วคะ
เพิ่งมาจ้า
เพิ่งมา มาเล่นน้ำบ่หรือว่าไม่อย่าง
มาเล่นน้ำจ้า มาเห็ดเป็นกระถิบเธอแดน
ตื่นแล้ววะ ตื่นแล้ววะ
ตื่นเศร้าโพด มันตื่นเศร้าโพด พ่อแดด ส่องตาเนี่ยก็เป็นจากนอนโหลดจักเป็นจังไดดอก
เป็นไม่เมื่อยวะ
เป็นไม่เมื่อย
เป็นไม่เมื่อย
แค่แสงคือใดบุหากินแต่ยามกลางคืน
บรรยากาศเลยอะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราตามติดชีวิตเจลินนะคะ ใช่ มาค่ะ เราจะมาดูยางต๊อกกันนะคะ ตอนนี้เรามาถ่ายเจลินนะคะ ตามติดชีวิตแกเร็วอีหลีค่ะผู้นี้มาเร็วอีหลียังวะมาทันเลย
มาถ่ายให้เสียปุ๊
เอาทางกันหน่อย เอาบาทวิทยุทูเปิดวันนี้
นี่ทีมงานบ้านบ้านคำก้อมนะคะ ไม่ใช่บ้านกกอก ทีมงานบ้านคำก้อม
ผมโฟคือขาวแท้
โฟขาวมากเลย
เอ อ
ขาวมากเลย
อย่าถ่วงอาย
โฟขาวมากเลยนี่
อย่าขาวทักแชทค่ะ
อย่าขาวทักแชทนะคะที่อาโฟตี้จวดเดอะซีรีส์นะคะ
เอาแก้วมานำเอียงนะ
ทักไปเยี่ยมได้บ่มีตัว
ไปยืนโอ้ไปไปยืนข้างหลวงพ่อ
บ่ได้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 ออกมาออกมารัศมีเพิ่น
โอ้เปลี่ยนหมดนอกบาท
มันคือเฮ็ดภูมิเป็นบ่นะ
ทีมงานนะคะกำลังให้กำลังใจหลวงพ่อยังตอก
มันมันหมุนอย่าง
โอ้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาพี่เสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
คือคือคืออยู่
คุยงานก่อนพี่เส
อืมยังตอกคืออยู่ด้วยค่ะ
อ่า อุ้ยเป็นก็คืออยู่ว่ะ
คือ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 
อันนี้เป็นหลวงพี่ที่จะมาแล้วนี่ปอบต้องกันมันบ่
ไม่บอกนะคะไม่บอกนะคะ
รอดูนะคะ
ต้องอ้างหนึ่ง
ก็ยังไม่รู้เลยว่าที่ได้เป็นอีหยังแน่นะคะยังตอกอะแต่ว่าชุดสำหรับยังตอกนี่มากมายหลายชุดเลย
ของเตรียมไว้เสร็จยังครับ
อ๋อเห็นแบบนี้เนาะ
เขาอีตู้
มีมนต์หลวงพ่อด้วยค่ะเด้อ
นิมนต์หลวงพ่อไปสามข้าวนะครับ
เอาว่าไม่ยามหมด
เราใช่ไหมยังยาม
ไม่ ต้องมียามตัว
ที่เถียงนะครับ มีอะไรให้หลวงพ่อกินไหมครับ
อ๋อเขามีบอก เอายามที่เขามีสีเหลือง
สิพันว่าสิพันเห็นไหม
เอาของไผ่ยามยามอยู่ใส่นี่
พัน
ดูรอยสักช่างน่ากลัวนะคะ ทุกคน มึงรอยสักนะคะ น่ากลัวแฮะ
ยังหยังอยู่
เอานี่คือนี่
ทั้งขาด ผมร้องกันนะ
เจลิน ตอนนี้ก็บรรยากาศ
กล่องหลวงพ่อก็ขาวแท้
หลวงพ่อระวังขี้หมานะคะ ยูทูบเบอร์หลายหลาย สันเบียร์ปะครับว่าสัน
มีมีมีใบวะแท้แท้อันใบอันใบบวชใบจวงไหม
เดี๋ยวมานำ
คิวคิวทางออกให้เราเนี่ยล่ะ
เอาออกอยู่ มีหำบ่พาเทศต้องมีหำใส่ละ
ไม่เอาอะไรหรอก
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่จริงเลย
ไม่รู้
แล้วนี่อย่างนี้ หาไผ่หน่อยล่ามีต้น ยักแล้วมันไปอยู่ภูเก็ตครับ นี่แล้วเดี๋ยวกูจะปั้น ยูทูบ เลย
ปั้นยูทูบจะเขาคนเลย
ด้วย
ฉันเบียร์ก่อนไม่บอก
เบียร์แล้วบอกท่านไหนหลวงพี่นะ
เขาเขา
หอมเขาหอม
อุ้ยพี่ตาย
โอ้นิมนต์หลวงพ่อเด้อค่ะเด้อ
ได้การดีดี ได้การเลยเขาบอกว่าถ้ากินเราสิบ่ให้เรียนนั่นเบิดขึ้น
หลวงพ่อ
เบียร์ก็บ่กินเลย
หลวงพ่อนี่ต้องไปสายวัดป่าเด้เพราะว่าเพิ่นจอยแห้ง เพิ่นจอยเพิ่นเพิ่นกินข้าวคาบเดียวครับนี่นอกนั้นคาบต่อไปเพิ่นกินแต่เหล้าที่เบียร์
กินแต่น้ำปานะ
อันไม่ออกเอ้ยอย่าลืมเราดีเด้อโซดาพร้อมน้ำแข็งน้ำ
ให้ให้รอบเกียร์รออยู่บ่ รอบไฟรอบ่
อย่าลืมจำจูเด้อ
เอาจากโลจับจูเอาจากโล
เอาจักสองโลนี่ละ
พักเอาอยู่พัก
พักเอามานำแหม่
ในตู้เย็นเบิดหรอบ่
อย่าลืมดีเด้อ
ดีแท้วะ
เสียงไปเลย
ดีเอามากินกับยัง
มาจำจู
เอาไม่ออกน้ำอยู่บ่
ฮะ
ไม่ออกไม่ออกเขาอยู่
อันไม่ออกกับไผ
ปิ้ว
ไม่ออกมาช่วย
คลิปมีเรื่อง
เอาบวบเด้อ
วาย
สวยดี
มันมีซิปแบบบ้านแต่หลังปิดประตูนะครับประมาณทุ่มสองทุ่มปิดไฟปิดไฟไป
ตุบตับตุบตับ
ตุบตับตุบตับเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไฟแต่ละหลังดับอยู่นะ เขาจึงไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านเขาเลย
นี่ช่างแต่งหน้าคนสวย ช่างแต่งหน้าจำเป็นนะคะ
ว่าบ้านนี้มีปอบแต่ว่าคนนอกบ่ภาพที่เราเรื่อง
คนตา
ยี่กับเจ้านะ
ทุ่มทุ่มกว่าๆไล่ลูกปิดไฟเบิดแล้วนะทีนะปิดไฟปิดไฟแม่
มีขนตาติดด้วยหรือเปล่าคะ
รบกวน คนตามีเบิดทุกสีเลย
หย่อมใจก่อน
นี่กระเป๋านี่ไอ้นั่นกล้องเลย
บ่ได้เอามานำ
ตาก็ไปนี่ข้างในนี่ตาเดี๋ยวนี่
ฮะ
เจ็บบ่จ้า
บ่จ้ะ
เอาแบบบอกตายังแดงเลยเด้อแดงๆเขียวๆสินะ
อันนี้ว่าแม่กระเทยนะคะนี่ราคาโตกินคุ้ย
กระเทยบ่ค่านี่
บ่ค่ะโตกินคุ้ยซื่อๆค่ะ
เฮ็ดจังได๋สิแท่งเขาราคาคือไล่หลาย
สีแดงๆมองไปปลาแดงๆอะนะชมพู่
เมาแล้ว บ่ให้บ่กินกินเขาอิ่มแต่แรกบ่ได้ตั้งค่าว่าสิกินเหล้า
มาโกมา
ต้องมาค่าจะแปลงแปลงคุณอย่างเดียวเลย
กินไปสองแก้ว ว่าสิกินเขากับเหล้ากิน
เรื่องนี้
กินเขาอิ่ม
ไม่รู้มีฉากไหนบ้างนะคะ
กิน
โอ้ยเศร้าแต่เรากินเราบ่เมาเราบ่แซ่บ แม่นครับทีมนี้มี
โอ้ยสูบยา
สอดแกงแล้วผมสีสอดปักครับ
สอดปักนะคะ
รับบทผู้ใหญ่บ้าน